สวัสดีครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยศ ในแปลงของพี่ยศวันนี้เราอยู่กับพี่ยศนะคะพี่ยศกับพี่บุ้งสวนเดิมเราตั้งแต่สมัยเราทำเรื่องมะนาวมาพี่ยศเรื่องมะนาวแป้นลำไพแป้นพิจิตร
ใช่
แต่ตอนเนี้ย ที่มันใหญ่กว่าแป้น หรือใหญ่กว่ามะนาวก็คือ แตนแตนพระเอกของเราคือ ต้
ส้มอทับทิมสยาม
นส้มโอทับทิมสยามท่านผู้ชมจะให้ดูว่าตอนนี้วันที่ 27 กันยายน 2024 หลายคนนี่โดนน้ำท่วมขังท่วมบ้านท่วมแปลงเกษตรไปหมดแล้ว เราก้มดูข้างล่างกันเถอะค่ะ นี่ของพี่ยศไม่น้อยหน้านะ ของพี่ยศก็ไม่น้อยหน้าท่านผู้ชมมาดูนี่ค่ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แต่ก่อนเนี้ยที่เราเคยทำคลิปเมื่อก่อนพี่ยศเราเอามิสเตอร์ฮิวมัสเรามาหว่านจำได้ไหม
ใช่ใช่อันนี้
เรามาหว่านเพราะว่าตอนนั้นน่ะ44 องศาตอนนั้นร้อนจัดเลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอามาหว่าน โคนต้นให้น้องทามคุณตาพี่เอ็ม มาตอนนี้นะท่านผู้ชมดูน้ำเนี่ยน้ำนี่บอกเลยว่า ประมาณเกินตะตุ่มเนาะพี่ยศ แล้วมันท่วมขังกี่วันแล้วเนี่ย
ใช่ หลายวันนะ ตั้งแต่ฝนตกกันแหละ
สิ่งหนึ่งที่เราทำนะคะมิสเตอร์ฮิวมัสเรานะท่านผู้ชมอันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ยารังสีนะคะเราทำเกี่ยวกับ การปรับโครงสร้างดินแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำอ้อยทำตัวควบคุมระบบปลายเปิดปิดของรากแล้วไม่พอเนี่ยเราป้อนอาหารให้ด้วยในขณะที่พืชเนี่ยจะไม่เจอนะพี่ยศพืชจะไม่ได้แดดเนาะพี่เพราะฝนตกทุกวันพี่ยศเดินดีๆนะ
อืม
พี่ยศก็เดินไปด้วยฟ้อนไปด้วยทีเดียวเชียวนะคะเพราะว่าสุขภาพพวกเรานี่คือแบบว่าพี่ยศเนี่ยคือป่วยด้วยที่แบบทำสวนคนเดียวไงแล้วก็เป็นแบบ เป็นแบบเขาเรียกเส้นเลือดฝอยในสมองแตกไปข้างนะคะก็เลยเกิดการแซวกันอย่างเงี้ยแบบเดินให้มันดีๆหน่อยแกก็จะแบบเสียสุขภาพไปช่วงนั้นนี่แกลุกไม่ได้เลยนะคะเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยแล้วก็กายภาพบำบัดมาจนกระทั่งแบบเดินได้แล้วก็มันก็เลยแบบเราลุยกันมาตั้งแต่สมัยที่พี่ยศมีสวนแล้วเราช่วยกันทำวิสาหกิจเนี่ยพี่ยศก็มีสวนเนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยงั้นมีพอพี่ยศฟื้นขึ้นมาปุ๊บเราก็กลับมาดูแลพี่ยศอีกรอบนึงคือทำยังไงให้พี่ยศเหนื่อยน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมค่ะน้ำอ้อยก็จะเอาลงดินนะคะพอเอาลงดินแล้วปุ๊บเราดูแลจากระบบดินพอดินปุ๊บเนี่ยเราเจอช่วงที่เราเข้ามาดูแลตอนนั้นพี่ยศ44องศา เกือบ45องศา ร้อนไม่มีน้ำด้วย
ช่วงที่ร้อนนะ
แล้วต้นนี่โทรมมากเลยนะแล้วเราก็ใส่นะท่านผู้ชมพอใส่ปุ๊บเนี่ยเราใส่ช่วงที่น้ำไม่ท่วมนะ ตอนนั้นอะแล้วตอนนี้ดูท่านผู้ชมดูนี่ มันน้ำท่วมขนาดเนี้ยแล้วถามว่าต้นเป็นยังไงบ้างปกติที่อื่นนี่ใบเหลืองตายแต่ตอนเนี้ยมันท่วมหลายวันแล้วใช่ไหม
มันไม่ตายนะ
ไม่ตาย
ไม่ตาย ก่อนก็ท่วมทีแล้วนะแล้วก็แห้งเรามาท่วม
แล้วพี่เป็นไง มันก็ขังอย่างเงี้ยนานเท่าไหร่ล่ะ
มันก็อย่างเงี้ย เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะ
สิ่งที่สำคัญคือเราดูแลระบบรากของต้นทุเรียนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าที่จันทบุรีระยองหรือว่าหลายๆที่เนี่ยที่น้ำอ้อยดูแลอยู่คือ เราดูแลระบบรากให้เกษตรกรคือต้นทุเรียนจะต้องไม่ตายมันจะท่วมอย่างเงี้ยค่ะเป็นเดือนเนี่ยที่จันทบุรีที่เราทำอยู่นะแต่ต้องภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสของน้ำอ้อยวราพร ยารังสีเท่านั้นนะคะเบอร์โทรเนี่ยเราฝากไว้ลิงก์ด้านล่างนะคะน้ำอ้อยจะฝากไว้ในลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูและ add ID ไลน์ได้เลยแล้วเราใส่เนี่ย ช่วงที่เราเคยใส่นะพี่ยศตอนนั้นน่ะเราไปใส่ที่สุราษฎร์นี่เจอทางปาล์มเหลืองหมดเลยแล้วหนูใช้เวลา
ทุเรียนน่ะ
5 วัน 7 วันปาล์มเพราะว่ามันแช่น้ำไงพี่ทามมันหยุดหรือเปล่าลูกกล้องมันหยุดไหม
ปาล์ม อ๋ อ
กล้องไม่หยุดนะทีนี้ก็คือมันใบเหลืองเราเอาไปใส่ตอนน้ำท่วมอย่างนี้เลยเม็ดเบลอเบล่าอย่างนั้นน่ะหนูให้ใส่เลย ใส่ปุ๊บดึงค่า pH จาก 4.5 มาขณะนี้น้ำขังเนี่ยเราวัดค่า pH ได้นะ เอาเครื่องจุ่มลงไป
นะ
ส่วนใหญ่ค่ามันจะประมาณ 4 แต่อันเนี้ยคือท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวพี่ทามไอแอมเอาตัววัดมาดูดิมันวัดได้ป่าวะ
โอ้นะ
ลองดูสิอยากรู้ว่าน้ำมันขังนี่มันวัดได้ป่ะ
ตัวได้ก็
ลอ งท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราลองดู
ไม่ดูดเหรอไม่ช็อตเหรอ
ไม่ช็อตอันนี้ท่านผู้ชมค่ะอันนี้หลายคนค่อยถามนะว่าก็ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขานะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีหัวอย่างเงี้ยค่ะมันจะวัดน้ำได้เดี๋ยวเราลองวัดจากตัวนี้นะน้ำท่วมพี่ทามมาโอ้แดดก็เป็นใจเมื่อกี้จะฝนจะตกทีโอ้ย ใช่ว่ามันจะ เดี๋ยวเราหาพื้นที่ที่นี้
น้ำท่วม
อุ้ยมันลึกหมดเลยอ่ะพี่ยศ เอาไงวะ
มันก็ไปหาตื้นๆดิ
ก็นี่ที่ใต้โคนนี่ไม่มีเหรอตื้นๆอ่ะ
ไม่ตื้นแล้ว
เอาทางนี้พี่ทามมานี่ลง
ไปวัดต้นนู้นน่ะ
มาละฟ้ามาละเอาเร็วโอ้โหมีสัตว์น้ำพร้อม เอาพี่ทามเอานี่ลง
อะไรตัดน้ำอีก
ก็มันมี
ฮะ
อีหัว
อ๋อไอ้ลูกกบลูกเขียดอะไร
โอ้ย พี่ยศน้ำท่วมมึงยังไงวะ เกือบ7ไหมพี่ดาม
6.5
6.5หรอ
โอเค 6.5
โอ้ 6.5 เอ้ยไม่น่าเชื่อเนาะ เอาแอม
เดี๋ยวก็เปียกเดี๋ยวก็เปียกทำ
ล้างน้ำ 6.5 นะท่านผู้ชมดูดิน้ำท่วมนี้อันนี้แต่อันเนี้ยดูแลโดยแบรนด์เรานะเราบอกก่อนนะ อันนี้เห็นคาตาเราไม่ได้เล่นมายากลนะพี่ยศเมื่อกี้ 6.5 พี่ยศ
ก็ยอดไม่ใช่ครับที่ว่าชอบ
สุดยอดกะ ก็น้ำท่วมปกติมันต้องเป็นกรดไง ท่านผู้ชมขานี่นะคะยืนยันแล้วนะนี่เทวดาแหวกให้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเทวดาจะหุบอีกอะท่านผู้ชม
ว่าไอ้กำลังกิ้งถังครึ่งครึ่งครึ่งแล้วเลย
ดูนะ น้ำอ่ะเมื่อกี้เราไปวัดตรงโคนต้นตรงนู้นเราได้ 6.5 ทั้งที่ดูน้ำสภาพนะคะว่ามันท่วมหลายวันแล้วนะน้ำจนใสอ่ะแต่ปกติรอบโคนนะ ที่เราทำข้าวก็เหมือนกันนะน้ำเราจะใส นี่ฝนตกทุกวันนะคะเนี่ย
เนี่ยแปลง
ดูน้ำท่วมเนี่ยอ่ะเนี่ยประมาณตะตุ่มนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูนู่นพี่ยศไปดูอันนี้น้ำท่วมขังนะแล้วท่านผู้ชมไปดู ทับทิมสยามของพี่ยศอ่ะพี่ยศขาปะพาไปดู ลูกของพี่แล้วเดี๋ยวให้พี่ยศอธิบายละมา
ที่บ้านเนี่ย
อันนี้อะ ทับทิมสยามที่เนี่ย อันนี้อ่ะพี่ยศพอใจไหมเพิ่งได้ผลผลิตปีนี้ปีแรกเลยไงนี่น้ำท่วมน้ำก็ขังนะท่านผู้ชมน้ำก็ขัง
ใช่ ปีนี้ปีแรก
อ่ะขึ้นไปดู
ทางนู้นมัน เยอะอะถ้าถ่ายทางนู้นพี่จะติดเยอะแต่มันจะบุกเข้าไหวก็ล่ะ
ทับทิมสยาม อ่ะไปพี่ทามเดินเลาะไปเดินเลาะไปเอากล้องไปหาให้ท่านผู้ชมดู ค่อยๆอ่ะพี่ยศน่ะเดินดีๆท่านผู้ชมดูให้พี่ทามแพนกล้องขึ้นข้างบนอ่ะลูก แพนกล้องข้างบน
ทางนี้มันจะเห็นลูกชัดไงเยอะ เยอะมาก
ก็
ทีแรก
ลูกพี่แล้วเขาเอาไว้กันยังไงเนี่ยทีแรกยังไงอ่ะฟังพี่ยศก่อนนะคะท่านผู้ชม
มันก็
อันนี้ กี่ปี
โอ้ ไม่แน่จำไม่ได้3
แล้วมันเคยได้ผลผลิตยัง
4ปี 5 ปีเนี่ยปีเนี้ยปี
มันเกย ปีนี้
แรก
เราเอามิสเตอร์ฮิวมัสมาใส่ให้พี่ยศ
ปีนี้ปีแรก ไม่ทีแรกมันมี อยู่ตรงนั้น4
เดี๋ยวเราลอง
ลูกเดี๋ยวอยู่ที่บ้านนู่นแหละเดี๋ยวจะให้อ้อยไปกินลูกหนึ่ง มันยังไงไม่รู้
เดี๋ยวเราไปผ่าดู แล้วอันนี้เพิ่งได้ปีแรก
ปีแรกเพราะว่ามัน
เพราะมิสเตอร์ฮิวมัสเรามาใส่นะ
เป็นกิ่งจะบุ้งก็ตอนไง แล้วมันมีดอกออกมาดกเลย
อ๋อ เนี่ยปีนี้เพิ่งได้จากมิสเตอร์ฮิวมัสเราปีแรกนะลูกใหญ่มากเลยท่านผู้ชมดูข้างบนนี่
แล้วมันติด มันติด
ติด
คือมันติด
พี่ตอนนี้มันแก่ยังอ่ะมันตัดได้ยัง
ยัง
มันเหลือเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกอ่ะ
เราไม่เคยปลูกไง
<laughs> ท่านผู้ชมสัมภาษณ์นี่เหมือนสัมภาษณ์แบบเกษตรกรมืออาชีพมี2ต้นทับทิมสยาม3ต้นนู่นต้นข้างหลังนู่นอีกต้นนึงแต่ว่าดูเหมือนจะเป็นจะตายยังไงละ
7 ต้นมั่งมันตายไป2แล้ว
อ๋อเหลือแค่ 3มิสเตอร์ฮิวมัสเรามาทำได้เหลือ 4 เหลือ 4
1 2 เฮ้ย6 ต้น 6 ต้นเหลือ4
เหลือ4มิสเตอร์ฮิวมัสเราใส่ทันนะคะ
ไม่ทีแรกว่ามันติดโดยที่ว่ากิ่งตอนแล้วมันติดดอกเยอะเลย เห็นอาจารย์สมมติก็บอกว่า ให้ทำลิ้นจี่อ่ะให้บั้งอย่างเงี้ยบั้งเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันจะมีดอก
อ๋อ
ก็เลยมาทดลองบั้งดู ไอ้นี่ดันมีดอกเต็มเลย เนี่ย
บ้างคือท่านผู้ชมมาดูอ่ะให้ท่านผู้ชมดู
รอยฟัน เนี่ย
เอาอะไรบ้าง
เลื่อย
อ๋อคือเหมือนแกล้งมันอะแบบเฮ้ยฉันจะฆ่าแกแล้วนะ
เอาเลยฟัน จะให้มันตายนะ
ฉันจะฆ่าแกฉันจะทำให้แกตาย
<laughs>
แล้วแกก็ไม่ตาย <laughs> แกก็เจริญเติบโตมาใช่บ่
ก็คือทำไปงั้นแหละก็ไม่รู้ลองทดลอง
แล้วไม่อันนั้นคือจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ว่าของเราเนี่ยเราใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเราไปแล้ว
ใช่
แต่ว่าตอนนั้นอะ
ใส่หิมะไปแล้ว
มันเหลือจากนู่นท่านผู้ชมค่ะใส่น้อย
ใส่น้อย
เดี๋ยวถ้าอีกรอบนึงมาเนี่ยเราดูว่าลูกมันหลายคนถามว่าใส่เยอะแค่ไหนอะเรามีลูกเยอะเราก็ใส่เยอะพี่ยศ เพราะว่า
ช่วงนั้น
ตามแผนกล้องมาให้
ถ้าตรงนั้นก็มาใส่ชุดเดียวกันไหนหนานะเนาะ
แต่มันเหลือไงเราไม่ได้ตั้งใจมาใส่มันเยอะแยะแต่ต้นโน้นมันใกล้ท่านผู้ชมค่ะเราก็ใส่เยอะแต่เผอิญก็ข้อดีคือฝนตกน้ำท่วมขังพอดีอย่างน้อยก็ปกป้องรากเขาพี่ยศดีๆนะอยู่ดีๆนะดูเขาเงยดูต้นส้มโอเขานะท่านผู้ชมเงยซะแบบ45องศาและแอนนะดูเนี่ยดู
อืม ใช่ตรงนู้นใส่เยอะ ตรงนู้นใส่เยอะ ก็มันเงยไม่ได้ก็ต้องแอน
แอนดูเพราะว่า
เพราะคอมัน
เลยพอใจไงเพราะว่าเพิ่งได้ปีแรกไง
<laughs>
ลูกขนาดนี้พี่ยศ
เดี๋ยวก็ได้กินพอ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะแล้วอย่าลืมนะคะถ้าใครมาติดตามเราอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนมาดูแล้วกดติดตามเราจะรีวิวในสวนของพี่ยศเนี่ยเป็นสวนผสมเนี่ยโอ้หลายคนเลยแบบมาดูเราก็ทำตามพี่ยศก็เยอะเลยนะ
ที่
แล้วเนี่ยดูหญ้าขนาดเนี้ยบางที เราพยายามแบบให้พี่ยศเหนื่อยน้อยเพราะว่าแกก็สุขภาพไม่ดีแล้วพี่มันข้อดีอะเวลาเราปลูกอย่างนั้นน่ะ หญ้ามันน้อยไงพี่ยศ
ใช่ถ้าเราปลูกเต็มที่เราก็ดูแลได้
ใช่ท่านผู้ชมขาข้อดีนะเราถ้าเราปลูกทีเนี่ย
นี่เราปลูกไม่ไหวแล้วไง เข้าไปนั่นมันจะติด
หนึ่ง ดินมันก็จะได้ด้วยนะคะเนี่ย
นี่ ดอกหญ้า
ดินมันก็จะได้ด้วยมาท่านผู้ชมมานิ้วหมาขายมาพี่ยศไปเราไปละ
ดอกหญ้ามันติด
แล้วก็ต้นอื่นเราก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะท่านผู้ชมดูสิน่ะเป็นประเภทแบบลิ้นจี่นะคะแล้วก็มะม่วงนะที่พี่ยศทำผสมนะแล้วทางท้ายเนี่ยก็จะมีพวกกล้วยพวกหน่อไม้ของเราจะเป็นสวนผสมแล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็นห้วยที่แบบน้ำธรรมชาติโอ้เสียงเหมือนน้ำตกคำรามเวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำก็ท่วมเหมือนกันเนาะ
ท่วมตอนนี้ท่วมปั๊มอยู่นี่
แล้วเวลาแล้งก็ไม่มีน้ำเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้เราขุดสระข้างหลังแล้วไงเราก็มีน้ำเนาะ
ตอนนี้สระก็น้ำท่วม
มาท่านผู้ชมค่ะงั้นเรามาลากันที่ต้นทับทิมสยามที่น้ำท่วมนี่แหละ อย่างน้อยก็คือให้เป็นไกด์ไลน์ไว้สำหรับคนที่เขาทำนะคะท่านผู้ชมมา พี่ดามาทางนี้เบนกล้องมาทางนี้หน่อยอย่างน้อยก็ให้มาดูว่าเอ้ยสภาพสวนที่ เราฝนตกน้ำท่วมอย่างเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะพี่เนาะเพราะว่าพี่ยศตอนที่น้อยหนานั่นแล้งจัด จะปล่อยให้มันตายแล้วก็ฟื้นได้
ใช่
แล้วถ้าเกิดฝนตกน้ำป่าไหลหลากสมมุติว่าถ้าแปลงเกษตรบางคนเนี่ยที่เชียงรายหรือหลายจังหวัดอ่ะที่เขาโดนน้ำป่าไหลหลากแล้วเขาโดนดินมันทับไว้อ่ะ
เพราะ มันก็
ถ้ารากไม่ตายต้นไม่ตายอ่ะยังไงเราก็ฟื้นได้ไงพี่ยศ
ก็
ใช่ป่ะ
ใส่ปุ๋ยแหละปุ๋ยมิสเตอร์ฮิมัสจะดีสุด
ใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเราโอ้โหนี่น่ารักมากนะคะพรีเซนเตอร์ที่ดีเยี่ยมเลยัพูด
มันปร บสภาพ
มิสเตอร์ฮิวมัสทุกคำเลยนี่มูลค่าสูงไม่ได้จ้างนะเนี่ย
พื้นดินได้
ไม่ได้จ้าง เธอมาใส่ให้ตลอดเพราะเราไม่ทิ้งกันว่าเราเป็นวิสาหกิจชุมชนไง แล้วเราก็อยู่กันในพื้นที่เรามาใส่ให้พี่ยศนะคะวันนี้นะท่านผู้ชมเราก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่น้ำฝนตกน้ำท่วมเนาะ
ครับผม
น้ำท่วมยังไงดินเราก็ยังค่า pH ที่ 6.5 ปาฏิหาริย์มากเลยท่านผู้ชมก็ดูพร้อมกันไปแล้วนะเมื่อกี้เราจุ่มลงไปแล้วไม่มีการเล่นมายากลนะคะเพราะว่า ดินที่น้ำท่วมนี่ท่วมกี่วันละขังกี่วันแล้วพี่ยศ หนูว่าอย่างน้อย3วันละอะ
โอ้
นิดนึง ฟ้ายังขู่อยู่บึ้งบึ้งบึ้งนุ่นท่านผู้ชมมาคือมาเลยอะ
น่าจะ สองครั้งนี่ก็อาทิตย์กว่าแล้ว
อาทิตย์กว่า
ท่วมสอง ท่วมสองครั้งแล้วนะ
ท่วม 2 ครั้ง
ท่วม ทีแรก5-6 วันแล้วมันจะแห้ง นี่มา
ที่จริงแล้วสภาพใบต้องเหลืองนะถ้ามันเนาะถ้ารากมันเน่านะ
ชุดใหญ่ อืม
ถ้ารากมันเน่านี่ต้นพี่ไม่เหลือแล้วนะใบเหลืองแล้วไปแล้ว
แต่เมื่อก่อนที่ว่าไม่ได้ใส่
ท่านผู้ชมฟังพี่น้ำฟัง
มิสเตอร์ ที่ไม่ได้ใส่มิสเตอร์ฮิมัสเนี่ยมันก็ท่วมปีแล้วนะ ก็ใบเหลืองเหลืองเงี้ย
มันเหลืองเหลืองแล้วตายไหม
อย่างเงี้ย ไม่ตาย มันพอมันไม่เหลือง
แต่มันก็เหลือง มันเหลือง
แต่พอมาใส่มิสเตอร์ฮิมัส
ไม่เหลืองเนาะ
เนี่ย ไม่เหลือง
ท่วมอาทิตย์กว่า2 ครั้งแล้วพี่ยศบอกว่าท่วมไปแล้ว2 ครั้งแต่ใบก็ยังเขียวอยู่ท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นใบไหมคะยังเขียวเขียวจนมืดเลยแล้วมีการต่อยอดอีกนะพี่ยศ
สองครั้งละ
เขาก็ยังเห็นไหมเห็นยอดอ่อนไหมเขาก็ยังได้ยอดอยู่นะเห็นไหม ยอดอ่อนนะเห็นปะ
อันนี้ก็มีตอนนี้ก็มี
นี่ขนาดฝนตกน้ำท่วมแล้วไม่มีแดดนะท่านผู้ชมเรายังสามารถที่จะส่ง ท่ออาหารอากาศอาหารให้กับพืชได้แล้วพืชไม่ตายนะอันนี้คือมาดูแล้วนะสภาพน้ำท่วมนะคะท่านผู้ชมน้ำท่วมขังเลยนะแล้วพี่ยศบอกว่าท่วม2 ครั้ง ครั้งละอาทิตย์กว่าสรุปให้นะครั้งละอาทิตย์กว่าเสร็จแล้วเนี่ยพืชก็ยังต่อยอดได้เนาะพี่
ครับ
แล้วใบก็ยังเขียวมืดอยู่ไม่มีใบเหลืองเลยนะ
ครับผม
วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ยศเป็นอย่างสูงเลยที่แบบว่า
ครับ
มาเอามาให้ดูแปลงแล้วก็เราก็จะอยู่คู่กับเกษตรกรเนาะเป็นกำลังใจให้ก็คือแบบอย่างพี่ยศอะสภาพร่างกาย
ครับผม
ไม่แข็งแรงเหมือนตอนยามหนุ่มละแล้วเราก็จะเข้าสู่ ผู้สูงอายุชมรมผู้สูงอายุ <laughs> ไม่เขาเรียกอะไรนะอะไรนะสังค
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มผู้สูงอายุอ่ะก็คือแบบเราก็จะแก่ไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันเราจะทำเกษตรยังไงให้มันง่าย
อืม
ข้อดีของการปลูกถี่ คือหญ้ามันจะรกน้อยหน่อย
มันคุม ใช่คุมหญ้า
เราก็ปลูกให้มันแบบถี่ๆ
คุมหญ้า
ถี่อย่างน้อยก็ได้ร่มด้วยนะเฮ้ยช่วงที่ heat stroke อ่ะพี่ยศอ่ะร้อนตับจะแตก พอมุดเข้าไปในดงของมิสเตอร์ฮิวมัสเราได้ออกซิเจนด้วยไง
อืม
เพราะว่ามิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะ ต้องเฉพาะแบรนด์น้ำอ้อยนะเฉพาะแบรนด์น้ำอ้อย เราทำเรื่องออกซิเจนด้วยหมายความว่าเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย มุดเข้าไปปุ๊บได้ออกซิเจนด้วย แล้วเราไม่ใช้เคมีเราไม่มีเคมี
ครับ
แล้วเราในลักษณะของบางตัวที่เป็นเคมีของเราก็ไม่ใช่เคมีแบบมันต้องเรียกเคมีแต่มันแทบจะไม่ใช่เคมีนะคะเรากลืนกินมันเรากลืนกินมันอะมิสเตอร์ฮิมัสเรากลืนกินมันอะเราเข้าแลบหมดนะที่พูดเนี่ยเนาะ
อืม
และตัวค้างคาวเราก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมานะอุ้ยขอโทษค่ะท่านผู้ชมค่ะเขาบางทีเขาจะบอกอุ้ยอะไรก็ไม่รู้ของเราเนี่ยนั้นอะเขาเรียกถ้าชื่อมันเก๋ๆก็ฮิวมัส plus mineral ชื่อภาษาอังกฤษนะ
ดีมากครับ
อันนั้นเป็น เขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมภาษาไทยก็คือนวัตกรรมแล้วเราต่อยอด
อืม
อันนั้นเป็นธาตุอาหารแบบสุดยอด เพื่อวังอลังการเพราะว่าเราปรับปรุงสูตรเนี่ยอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อาจารย์ดร.โน้ตที่ทำให้ เนาะก็วันนี้ เราสาธยายมาเยอะแล้วก็ขอบคุณพี่ยศ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้ำท่วมเนาะ
ครับ
ก็คืออย่างเงี้ย ไม่ตาย
ไม่ตาย
เขียว
อยู่ด้วยปุ๋ยอะปุ๋ยไม่เตยฮิมัสอะเนาะ
มิสเตอร์ฮิวมัสปุ๋ยเลย <laughs> วันนี้ก็กลับลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะทุกผู้ชม
ครับ
อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้ก่อนนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกร กดติดตามไว้ก่อน เราไปดูในลิงก์ด้านล่างนะคะน้ำอ้อยฝากไว้ในลิงก์ด้านล่าง ใน EP ต่อไปเราก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าน้อยหนาเราได้ยังไงเนาะโอเค
ครับผม ใช่
วันนี้ก็กลับลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ